กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Cardfight Vanguard Dear Days สอง กันนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นคลิปแรกที่ผมทำ Dear Days สอง ลงช่องเลยนะครับ ก็จะเป็น Vintage เลย ตอนแรกอ่ะจะทำเป็น Standard นะครับ ก็จะเป็น D Standard เนาะ แต่ว่า deck ยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ แล้วตอนนี้ผมยังฟาร์มได้ไม่เยอะด้วย ผมเลยเอา Vintage มาเสนอก่อนแล้วกัน โดย deck ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Gancelot นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น key card ของไอจินั่นเอง ก็จะเป็น clan Royal Paladin นะครับ อ่า ถ้าใครเคยดูเมะภาคหนึ่งก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นตัวที่ไอจิใช้โคตรบ่อย ถึงจะไม่ค่อยเก่งก็ก็เถอะนะครับ แต่ว่ามันก็มีจังหวะใช้ของมันได้เยอะอยู่นะ อ่า โดยหน้านี้นะครับก็จะเพิ่ม Accessory นะครับ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมนั่นเอง ก็จะเป็นกล่อง Sleeve Circle Van Rear Playmat นะครับ แล้วก็ Deck Data ก็จะมีข้อมูลบอกเช่น เกรดนี้เราใส่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ Trigger เราใส่เท่าไหร่ อ่า เรามาดูตัว deck ได้เลยครับ อ่า โดย deck Gancelot นี้จะเป็น Gancelot ล้วนนะครับ ก็คือจะเน้นยืน van เป็น Gancelot เลย อ่ะ เผื่อใครไม่ทันนะครับ Vanguard ภาคแรกอะส่วนใหญ่นะ เอาแค่ภาคแรกก่อนนะ ภาคแรกล้วนเลยก็คือ ส่วนใหญ่อะพวกตัวเกรดสามอะก็คือตัวยืน van หลักใช่ไหม เขาจะชอบจัดผสมกันนะครับ อย่างเช่น เอ่อ Gancelot คู่กับอัลเฟดขี่ม้า ราชา ราชาอัศวินอัลเฟดนั่นแหละ อ่า หรือไม่ก็แบบโซเซเวอร์คู่อัลเฟดอัลเฟด early คู่มาเจ็ตอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะเน้นแบบ เน้นแบบว่าตัวเกรดสามเป็นตัวยืน van ทั้งคู่ ก็คืออาจจะใส่ผสมก็ได้ เอามา mix กันอย่างนี้นะครับ แต่ว่า deck นี้ผมจะขอจัดเป็น Gancelot ล้วนก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ค่อยไปดู Gancelot ผสมนะครับ ว่าผมจะเอาไปผสมอะไรมั่ง อ่าเราพูดเราพูดกันเยอะพอละ ดูที่ตัวเริ่ม van นะครับ เป็นบักเกานั่นเอง ซึ่งตัวนี้ในช่วงภาคหนึ่งนะครับ ถ้าใครทันก็คือจะโดนห้ามเป็นตัวเริ่มเนาะ เพราะว่าใบนี้มันการันตี ride Blaster Blade นะครับ อ่า เทคนะครับ เมื่อเรา เอ่อ ride ตัวเกรดหนึ่งนะครับ เป็น Royal Paladin นะครับ ก็คือ ride ทับตัวนี้แหละ ขยับใบนี้นะครับ ลงช่อง rear guard อ่า ก็จะเป็นตัวเริ่มที่วิ่งลงช่อง rear guard ได้นั่นเอง ก็จะเป็น mechanic ประจำของภาคปกตินะครับ รวมถึงภาค G ด้วย ก็คือพอโดนลายทับก็คือวิ่งเข้าช่อง rear อ่า text active rear guard นะครับ ทำการ rest ใบนี้นะครับ search การ์ดจาก deck นะครับหนึ่งใบ ที่ชื่อริวหรือฟอร์เกานะครับ อ่าเลือกสักใบหนึ่ง call ลงช่อง rear guard และสับ deck นะครับ อ่าก็จะเป็นตัวที่เติมบอร์ดได้นะครับ แล้วก็เอาริวลงมาได้ด้วย เดี๋ยวค่อยมาดูเทคริวกันนะครับ ค่อยๆอธิบายไปแล้วกัน อ่าอัศวินผู้โดดเดี่ยว Gancelot นะครับ อ่า text active Vanguard นะครับ counter blast สอง ถ้าเรามีบัตเตอร์เบดนะครับใน soul ตัวนี้จะบวก ห้าพัน และบวกหนึ่งคี อ่าก็จะเป็นตัวที่เพิ่มคีได้นะครับ สำหรับภาคแรกนี่ตัวไหนเพิ่มคีได้จะถือว่าเก่งอยู่นะ เพราะว่ามันเหมือนบังคับให้คู่แข่งต้องการ์ดอ่ะ อ่าแล้วก็เทคข้างล่างนะครับเป็น Active มือ อ่าเราทำการโชว์การ์ดใบนี้นะครับให้คู่แข่งดู และเอาใบนี้ไปแปะ top deck นะครับ search การ์ดหนึ่งใบจากใน deck ที่ชื่อ Butter Blade นะครับ ทำการโชว์ให้คู่แข่งดูแล้วก็เอาขึ้นมือและสับกอง อ่า ถามว่าเก่งไหม ผมให้ความเก่งประมาณ หกจุดห้า เต็มสิบนะ เพราะว่า เสียอย่างหนึ่งก็คือมันยืน เก้าพัน อันนี้จริงๆเลย ถ้ายืนสักหมื่นหรือหมื่นหนึ่งนี่ผมให้แบบ เก้าหรือสิบเลย อ่ายืน เก้าพัน ไม่พอนะครับ ก็คือเงื่อนไขมันต้องมี Butter Blade ใน soul ด้วย แต่ว่า deck นี้มันทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไอ้ตรงนั้น แต่ว่า Counter Blast สองสำหรับภาคแรกอะ ถือว่าเปลือง เปลืองมาก และต่อให้เราใช้ Counter Blast สองได้นะครับ มันก็ อ่ายืน van เก้าพัน ใช่ไหมบวก ห้าพัน ก็เต็มที่ หมื่นสี่พัน เราก็ต้องหาอะไรมา boost ให้เป็น สองหมื่น หรือไม่ก็ สองหนึ่ง นะครับ ถ้าเจอพวกตัว สองสาม เอ้ย ไม่ใช่ดิ ถ้าเจอพวกตัวยืน หมื่นสาม นี่ตายเลยนะ ไอ้ Gancelot เนี่ย แต่ก็เป็นตัวที่ขอมือเขาได้เยอะอยู่นะครับ ง่ายๆก็คือพอมันกดเทค ก็แทบจะต้องการ์ดอะ เพราะว่าภาคแรกนี่คือ trigger คือทุกอย่างนะครับ อ่า ใบต่อมานะครับ เป็นเกรดสามก็จะเป็น พารามิเดสนะครับ text auto van rear เมื่อตัวนี้โจมตีนะครับ ถ้า เอ่อ number เกรดสามนะครับ ก็จะเป็นจำนวนการ์ดเกรดสาม Royal Paladin นะครับ ในช่อง Vanguard หรือว่า rear guard ของเรา มีสองใบหรือมากกว่า ตัวนี้บวก สามพัน จนจบ battle ครับ ก็จะตีออก หมื่นสามพัน ถ้า boost แปดพัน ก็ตีออก สองหนึ่ง นะครับ ไอ้พวกยืน สองหนึ่ง นี่ก็ เอ้ย ไอ้พวกติด สองหนึ่งอะไอ้พวกยืน หมื่นหนึ่ง นี่ก็ไม่ไหวนะ ก็ต้องการ์ดเพิ่ม การ์ดหมื่นเดียวไม่พอ อ่า เดี๋ยวเผื่อหลายท่านสงสัยนะครับว่าทำไมถึงต้องมีคำว่า Royal Paladin เพราะว่า เออ deck ภาคแรกนะครับ ถ้าเราดูในเมะคือมันจะชอบจัดผสมกัน ของจริงก็จัดได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบจัดผสมนะครับ ไม่รู้เล่นไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เพราะมันจะมีพวกการ์ดหลายใบที่แบบว่า เออ van เราต้องเป็น royal rear guard เราต้องมี royal อะไรอย่างนี้มันดูยุ่งยากครับ ใส่ royal หมดเลยดีกว่า อ่า กาลาทินนะครับ ก็ ตัวยืนหมื่นเบ็ดเบดเลย ไม่มีเทคอะไรเลยนะครับ อ่าก็นี่ก็จะเป็น key card ของ ไอ จี อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็น Blaster Blade นั่นเอง ได้ใช้ยาวๆเลย โดยเทคข้างบนนะครับ Auto Counter Blast สองนะครับ เมื่อตัวนี้เข้าช่อง Vanguard เลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ อ่า ก็คือเกรดอะไรก็ได้ยิงได้เลย จะต้องเข้าช่อง van นะครับ อ่า แล้วก็มีอีกเทคหนึ่งก็คือ ถ้ามันเข้าช่อง rear นะครับ Counter Blast สอง ถ้า Vanguard เราเป็น Royal Paladin นะครับ เลือกยิงการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าของคู่แข่งนะครับ และ retire เลย อ่า ก็คือเทคล่างก็คือจะยิงพวกเกรดหนึ่งเกรดศูนย์ไม่ได้นะครับ ก็คือจะยิงพวกตัวเอาไป boost ไม่ได้นั่นเอง แต่ข้อดีมันก็คือยิงตัวตัดเสียบได้นะครับ เพราะภาคหนึ่งนี่ตัดเสียบ เอ้ยไม่ใช่ดิ ภาคหนึ่งนี่คือตัว intercept ค่อนข้างจะใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก อ่า ไฮด็อกบรีเดอร์อากาเนะนะครับ Counter Blast สอง เมื่อตัวนี้เข้าช่อง van หรือ rear นะครับ จ่าย cost แล้วทำการ search การ์ดจาก deck เราหนึ่งใบนะครับ ที่เป็น Royal Paladin หาไฮบีดนะครับ call ลงช่อง rear guard และสับ deck อ่า ก็จะมีท่าเรียก Soul Saver นะครับ แต่ว่า deck list นี้ผมไม่ได้ใส่นะ ก็จะเป็นการการันตีเอาเกรดสามขึ้นมือนั่นเอง ถ้าเราใส่ตัวจำชื่อไม่ได้อีก เนี่ย ไอตัวในรูปเนี่ย ผมไม่ค่อยจำ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ดิ เพราะว่านานด้วย อ่า Conjurer นะครับ เทค เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง van หรือ rear ทำการเปิด top deck เรานะครับ ถ้า top deck ที่เราเปิดเป็นการ์ดเกรดหนึ่งหรือเกรดสอง Royal Paladin นะครับ call ลงช่อง rear guard ถ้าไม่ใช่ก็สับ deck อ่า ก็คือ ถ้า call ได้หนึ่งกับสองก็คือจะได้แห่นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็สับกองเฉยๆ สับกองเล่นนั่นแหละ อ่า Starlight Unicorn นะครับ เป็นไฮบีด เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ เลือกการ์ดใบอื่นนะครับ ก็คือเลือก van ได้ด้วยนะ ที่เป็น Royal Paladin ตัวนั้นบวก สองพัน จนจบ turn ครับ อ่า ก็คือเอาไว้ใช้ combo กับอากาเนะนั่นเอง เพราะว่าเป็นไฮบริดนะครับ อ่า แล้วก็การบวก สองพัน เนี่ย ค่อนข้างสำคัญกับ deck Royal มากนะ เพราะว่ามันปัดเศษให้คู่แข่งแบบต้องการ shield เพิ่มได้เลย ติดมาสามเลยนะครับ อ่า ใบนี้ก็จะเป็น พี จี ของภาคแรกนะครับ ก็จะเป็น อี โซ เทคก็ ก็จะเป็น พี จี ปกตินี่แหละครับ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือ auto นะครับ เลือก Royal Paladin อ่า อันนี้ก็คือถ้าเราใส่ผสมมาก็คือเราทิ้ง clan อื่นไม่ได้นะ ต้องทิ้งแต่ Royal ให้เราทิ้ง Royal Paladin จากบนมือเราหนึ่งใบนะครับ เมื่อใบนี้เข้า Guardian เลือก Royal Paladin ของเรานะครับ ที่ถูกโจมตี ใบนั้นจะไม่ฮิตจนจบ battle อ่า ก็จะเป็น เอาง่ายๆก็คือควรเล่น clan ล้วนไปเลยดีกว่านะ ตามความคิดผม เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องการใช้ พี จง พี จี ถ้าเราใส่ผสมมานะครับ เล่นล้วนสบายใจกว่าเยอะ อ่ะ ปราดน้อยมารอนนะครับ ตัวตัวเบส แปดพัน เพียวๆ อ่า ใบนี้นะครับก็ Active Van Rear Rest ใบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบเพื่อจั่วหนึ่ง อ่า อาจจะเอามาได้ใช้ก็ตอนเรา เราขึ้นเป็น เออ ยังไงวะ อ่า เราเริ่มก่อนนะ แล้วเรา เราได้ life เกรดหนึ่งก่อนใช่ไหม มันตีไม่ได้อยู่แล้ว เราก็อาจจะ rest แล้วก็ทิ้งนะครับ ทิ้งตัวที่เราไม่เล่นแล้วก็จั่วขึ้นมาดีกว่า อ่า เอโปนานะครับ critical อ่า ริวนะครับ มี text Active rear guard Counter Blast หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกริว บาเกา แล้วก็ฟอร์เกานะครับ จากช่อง rear guard เอาเข้า soul ถ้าเรานะครับมีการ์ดเกรดหนึ่งอยู่ในช่อง Vanguard search การ์ดจาก deck นะครับ หนึ่งใบที่ติดชื่อ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ติดชื่อ ต้องพูดว่า หนึ่งใบนะครับ ที่ชื่อ Buster Blade เลย อ่า มันมีฟันหนูอยู่นะ ดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าในชื่อนะ ถ้าในชื่อนี่คือ Butt Blade Butt Dark หรืออะไรก็ได้ หรือ Buster Blade อะไรก็ได้อย่างนี้ อันนี้เขาย้ำนะครับว่าเป็น Blaster Blade ส่วนใหญ่ภาคแรกก็จะประมาณนี้นะครับ และทำการ ride อ่า ก็จะเอาแน่ๆก็คือมันจะกันเรื่อง สคูเกต เพราะว่าสำหรับภาคแรกนะครับ หลายคนจะติดปัญหาก็คือ เอ้ย เกต เรามีเกรดหนึ่งแต่เราไม่มีเกรดสอง เรามีเกรดสองแต่ไม่มีเกรดสามอย่างนี้นะครับ ใบนี้ก็จะช่วยทำให้เราการันตีเกรดสองแน่นอน เอ้ย ชี้ผิด อ่า ริวก็จะช่วยทำให้เราการันตีเรื่องได้ ride เกรดสองแน่นอน แต่ถ้าคู่แข่งมันฉลาดนะครับ มันรู้ มันรู้อย่างนี้มันจะ อาจจะไม่ตีเพราะว่าริวต้องใช้ counter blast หนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มี dam ก็ใช้เทคไม่ได้ เราก็อาจจะสกูเกต อ่ะ ดอใบนี้ครับใส่มาหนึ่งพอ อ่ะ ฟอร์เกาก็หนึ่งพอนะครับ เอาไว้เรียกเฉยๆ เอเลนเน่นะครับ ห้าพัน อ่า ไม่ใช่หกพันเหมือนในเมนะ อันนั้นมันโกง อ่า มาเกานะครับ เทคก็อยู่ในช่อง rear guard active เอาใบนี้ยัด soul เลือก Royal Paladin เราหนึ่งใบนะครับ ตัวนั้นบวก สามพัน อ่ะ หมดเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ไปพบ gameplay deck Gancelot กันได้เลยครับ
始めようぜ。
มาครับ ไปรับชมกันเลย อุ้ย โอ้โห เริ่มหลังด้วย อืม ตอนนี้เกตหนึ่ง ไอ้นี่ก็เก่งนะ ไอ้นี่ก็เก่ง เอากลับไปหนึ่ง โอเคสวย
スタンドアップ、
スタンドアップ、
แหลม
ヴァンガード。
ヴァンガード。
俺のターンだ。ドロー。
อ่า ฝั่งนู้นเป็นแกนโฮนะครับ
ライド。スキル発動。スペリオルコール。
อ่า ส่วนใหญ่ตัวเริ่มก็จะประมาณนี้แหละ
ここだ。スキル発動。
พอโดนไล่ทับมันก็จะขยับ
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
อ่า จั่ว โห ได้ฮิว ไลท์
ライド。
มารอน
スキル発動。
ปึ๊บ
ペリオルコール。
โอเคครับ เทค
スキル発動。
เอาฟอร์เกาก่อนแล้วกัน เพราะว่าริวมันมีสองใบนะ ฟอร์เกาเราใส่ใบเดียว
ペリオルコール。
อ่า ตีเลย คู่แข่งกาดห้าพันไม่อยู่นะ
ヴァンガードにアタック。
ถ้ามันอยากกาดก็ต้องกาดหมื่น
ノーガード。
ドライブチェック。
ปึ๊บ ปัง
ダメージチェック。
เออ แต่ภาคเนี้ยผมยอมรับนะว่า ดี เด สองอ่ะ ผมชอบระบบเรื่องการตีมากมันเด่นกว่า
ターンエンド。
俺のターンだ。ドロー。
ภาคแรกอ่ะ แต่ผมไม่ ผมชอบสนามแบบภาคแรกอ่ะ
ライド。
แบบมุมกล้องแบบภาคแรกมันสวยกว่า
ヴァンガードにアタックだ。スキル発動。
อ่า เทค โมกอง
パワープラス。
ขอดู ขอดูในดรอปหน่อย โอ้โห มีแต่ตัวเล่นนี่หว่า อ่ะปล่อยครับ
ノーガード。
เพราะเราจะได้ใช้เทคริว
ドライブチェック。スタンドトリガー。パワープラス。
ได้ stand ฮะแต่มันไม่มี rear guard ให้ stand นะครับ
ダメージチェック。
โป๊ะอู้ พี จี ไปแล้ว
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
อ่าขึ้นมือพอดีเลย อ่าเราเข้า main phase เลยนะครับไม่ต้อง ride
スキル発動。
อ่าทำการ rest นะครับ หาริว
ペリオルコール。
ข้อ จากนั้นเทคริวนะครับ หนึ่ง counter blast เอาดูด
スキル発動。ペリオルライド。
นี่ไง ไหลจากกอง อ่าลงไอ้นี่ครับเผื่อได้แห่
コール。
ขอเปิด top กองหน่อย
スキル発動。
ปึ๊บอ้าวได้ อืม ไอ้นี่ยังตีไม่เข้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสิบสี่
ペリオルコール。
อ่าลงตรงนี้
コール。
ข้อ ตายรอย่อครับต้องเล่นอย่างนี้
コール。
ข้อ แห่ได้แห่
ヴァンガードにアタック。
อ้าวการันทินตี
ノーガードだ。うん、ダメージチェック。クリティカルトリガーだ。
โอ้ซีด ไม่ได้ trigger
クリティカルプラス。
แต่ยังตีเข้าอยู่นะครับ
パワープラス。
อ่ะ
ヴァンガードにアタック。
ลองดู เพิ่มความกดดันให้มัน
ノーガードだ。
ถ้ามันได้อีกทีคือไม่เข้าแล้วต้องลุ้นใดนะครับ อืม
ダメージチェック。ヒールトリガー。
โอ้โห double trigger แล้วยังได้ heal อีก
パワープラス。
บอทก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เอา ได้ลุ้นอยู่ครับ
ヴァンガードにアタック。
ตี
ノーガード。
ドライブチェック。
ขอคีหน่อย
クリティカルトリガー。
อืมสั่งได้ ใส่คอเรียเข้าสิง
クリティカルプラス。
เจ็บดิมึง
パワープラス。
ダメージチェック。
กระตุกนิดนึง
クリティカルトリガーだ。
อุ้ย
クリティカルプラス。
สาม trigger แล้วนะ
パワープラス。ダメージチェック。
สี่ไหมเนี่ยโอ้ไม่ใช่โอ้ พี จี อาร์ ดี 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 ถ้ากับมันเสีย พีจีฟรีแล้ว
ターンエンド。
俺のターンだ。ドロー。ライド。ここだ。スキル発動。
อ่ะอย่างที่บอกนะครับภาคแรกจะไม่ค่อยเน้น
パワープラス。
กลยุทธ์เหมือนภาคดีเท่าไหร่ก็จะเน้นแบบ
コールコール
จิตวิญญาณเข้าสู้เลยมากกว่า
コール。スキル発動。
มันแห่เราเยอะไปแล้ว
コール。
โอ้โห
ヴァンガードにアタックだ。
อ่ะลองปล่อยดูก่อนเผื่อได้ trig นะครับ
ノーガード。
ถ้าได้ trig ข้างนู้นก็จะต้องแห่มาตีเลียเรา
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
นี่ไงสั่งได้
クリティカルプラス。
โอนให้บัตเตอร์เบดครับ
パワープラス。
ヴァンガードにアタックだ。
อันนี้ต้องปล่อยอยู่แล้วเพราะว่าแวนมันแรง
ここだ。スキル発動。
มันขึ้นสามก่อนเรานะครับมันแรงกว่า
パワープラス。
ノーガード。
อ่าโนการเลย
ドライブチェック。
สอง ไอชิวห้าพัน
ドライブチェック。
อ้าวชิวเล็กชิวน้อยเอือ
ダメージチェック。よし、ヒールトリガー。
ยศ ฮิวทิกเกอร์แต่ฮิวบอดได้
パワープラス。
ให้การาตินแล้วกันปล่อยนี่ตายนะครับเพราะไอ้นี่มันเทคมันไม่มีแล้ว
リアガードにアタックだ。
ノーガード。
ขออนุญาตดู
ターンエンド。
หนึ่ง
私のターン、ドロー。
อ่าตอนนี้นะครับก็คือโซนเปิดของมันอ่าเดี๋ยวไลฟ์ก่อน
ライド。
ไลโด Gancelot โตอ่าตอนนี้นะครับโซนเปิดของมันก็จะมี damage นะครับก็คือรู้แล้วว่าเอ้ยผมลืมบอกภาคเนี้ยมันกดมันกดเช็ค trigger คู่แข่งได้นะครับและดูของเราได้ด้วยคือตอนเนี้ย พี จี มันอะไปสองแล้วไม่รู้ว่าบนมือมันมีหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันห้า dam นะครับเอ้ยห้า dam บ้าอะไรมือห้า damage สี่เมาแล้วอาจจะเทค Gancelot
スキル発動。
แปะหาบัตเตอร์เบดมาโอเคเด้งขึ้นมือ
コール。
ข้อไม่ใช่เทคนะครับจากนั้นกดเทค Gancelot โตเลย
スキル発動。
อ่ามีบัตเบดในโซเงื่อนไขครบ
パワープラス。
บวกห้าพันบวกหนึ่งคีอ่าคู่แข่งสี่
クリティカルプラス。
dam ต้องการแล้วไม่งั้นมันตาย
リアガードにアタック。
เราจะตัดตัว intercept มันนะครับ
ノーガード。
เพราะว่าภาคนี้ trigger มันเบาไงเพราะงั้นไอ้พวกตัวชิลห้าพันเอาไว้เซฟพวกเนี้ยมันได้ใช้ประโยชน์เยอะ
ヴァンガードにアタック。
อ่า ตีออกสองหนึ่งนะครับนี่ไงเสียมือเยอะดี
ガードだ。
ドライブチェック。
ได้เช็คขอ critical ขอ critical
ドライブチェック。
critical trigger ไม่มีดูแลคิดอะไรแผงๆตัดเลีย
リアガードにアタック。
ノーガード。
อืม
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
ก็ต้องดูว่ามันมันจะเมาหรือแบบ
ここだ。スキル発動。
ตีมาให้เราห้า dam หรือเปล่า
パワープラス。
เพราะตอนเนี้ย Gancelot อะ
コールだ。
ไม่มี counter blast ใช้พอนะครับ
コール。ヴァンガードにアタック。
เพราะมันต้องใช้ถึงสอง counter blast
ここだ。スキル発動。パワープラス。
โม่อะไรไปมั่งเลยเนี่ย
ノーガード。
ドライブチェック。
ใจคอไม่ดีเลย
クリティカルトリガーだ。
นั่นไง เพราะผมเพราะผมเห็นใน drop มันใช่ไหม
クリティカルプラス。
การ์ดไอ้นั่นเยอะมากเลย
パワープラス。
ไอ้พวกการ์ด unit ปกติเยอะมาก
ドライブチェック。
แสดงว่า trigger มันก็ต้องอยู่ในกองเยอะด้วย
ダメージチェック。ドロートリガー。
แล้วประเด็นคือตัวเล่นมันอะลงไอ้นั่นเยอะมาก
パワープラス。
ลง drop จากการโม่
ダメージチェック。
พอ trigger ไอ้นี่มัน
ヴァンガードにアタックだ。
โอ้โห สวยละ เอ้ยแต่เอากาลาตินกาเหรอ ไม่ดีกว่า บัตเตอร์เบดก็ไม่ดีกว่า อากา ป้องกันครับ
ガード。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
ข้อ
コール。
อ่า ยูนิคอร์นครับ
スキル発動。
เดี๋ยวนะ อันนี้หมื่นหกถ้าใส่พลังไปก็จะเป็นแปดพัน อันนี้ เอ้ย แปดพันอีก บ้าอะไร อันนี้หมื่นหกก็จะกลายเป็นหมื่นแปด อันนี้หมื่นหกก็จะเป็นหมื่นแปด อ่านกำลังจะใส่ให้นี่
パワープラス。
แฮชแท็ก Gancelot ครับ
スキル発動。
เคาน์เตอร์บาร์
パワープラス。クリティカルプラス。
อ่า ตอนนี้ก็ตีออกสองสามแล้ว เนี่ยผมถึงบอกนะครับว่าไอตัวยูนิคอร์นเนี่ยมันสำคัญนะ สำหรับรอยัลภาคแรก แต่อาจจะไม่ต้องใส่เยอะถึงสามแบบผมก็ได้ อ่า อันนี้
ヴァンガードにアタック。
มันหก ห้าพันก็ไม่อยู่นะจ๊ะ
ガードだ。
มันกาดอย่างนี้มันมีมันมี พี จี หรือเปล่าวะ งั้นเอานี่วิ่งเลย
ヴァンガードにアタック。
สองสาม สองคี อ่า มี พี จี
ここだ。スキル発動。完全ガードだ。
ドライブチェック。
ถ้าเราได้คีนี่ เปอร์เซ็นต์ปิดจะสูงมากนะตอนนี้
ドライブチェック。
ไม่มีอีก บนมือมันเหลือนิดนึง รู้น่ะตัดเรียเลย
リアガードにアタック。
ノーガード。
จะเป็นการกันไม่ให้มันฮิวได้ด้วยนะครับ เพราะว่า
ターンエンド。
damage มันน้อยกว่า
俺のターン、ドロー。ここだ、スキル発動。パワープラス。
โอ้โซคีเข้าไป
コールだ、コールだ、ここだ、スキル発動。
อ่า จั่ว
ヴァンガードにアタックだ。こ
อ่าเห็นไหม อันนี้มันเหลือสองเลนแล้ว
こだ、スキル発動。
ถ้าเมื่อกี้ไม่ตัดเรียนมันอาจจะสามเลนนะ
パワープラス。
พี จี เลยแล้วกันครับ กลัวเหมือนกัน
スキル発動。
ทิ้งบัตเตอร์เบดไปใบหนึ่ง เป็น Perfect Guard
完全 ガード。
ドライブチェック。
โรมิโอ
ドライブチェック。
พี จี โอเค ชิวห้าพันหนึ่งแล้วก็ พี จี หนึ่ง อีกใบหนึ่งไม่รู้จำไม่ได้
ヴァンガードにアタック。
เพราะว่าอีกใบหนึ่งมันมาจากการจั่วไอ้แบนชีนะ ป้องกัน
ガード。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
อ่ะ ตีเลย ไม่ต้องกดเทค โอกาสสล็อตวิ่งเลยครับ
ヴァンガードにアタック。
คู่แข่งต้องคิดหนักอยู่แล้ว อาจจะ พี จี เลย อ้าว
ガードだ。
พี จี มันเหลือบนมือใบหนึ่งแสดงว่ามันใช้ไม่ได้เพราะมันไม่มีการ์ดทิ้ง
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เอา
クリティカルプラス。
โยนทุกอย่างให้บัตเตอร์เบด
パワープラス。ドライブチェック。
ไดเช็ค
ヴァンガードにアタック。
ตีแวน สองหนึ่ง
ノーガードだ。
การไม่ได้อยู่แล้ว เพราะบนมือมันเป็น พี จี นะครับ
ダメージチェック。
ไม่มีการ์ดทิ้ง
クリティカルトリガー。
เอ้ย หรือว่ามันจะได้ฮิววะ
クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。
เพื่อไม่ใช่ เรียบร้อย ตกกระจาย
私は負けない。
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลง Vintage สลับกับ ตี Standard นะครับ ก็จะมีลงมาเรื่อยๆ ก็อาจจะ อาจจะไม่ได้ลงทีมเหมือนภาคก่อนๆนะครับ ก็กราบขออภัยด้วย แต่ว่าจะลงขยันลงแน่นอนครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ